สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าแล้วนะคะ เราก็มาทานโปรตีนค่ะ จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าโปรตีน Nutripro เนี่ยดีอย่างไรนะคะตอนเช้านะคะกุ้งก็จะทาน2ซองนะคะ เติมน้ำประมาณ 300 ml นะคะแล้วก็ใช้โปรตีน Nutripro 2ซองนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าโปรตีนนี้ดียังไงนะคะ มีประโยชน์นะคะจากโปรตีน 3 แหล่งด้วยกัน ก็คือมีโปรตีนจากปลานะคะ มีโปรตีนจากถั่วเหลือง แล้วก็มีโปรตีนจากนมนะคะ ซึ่งเป็น whey concentrate นะคะ เราใช้วิธี double filter นะคะในการกรอง 2 ชั้น เพราะฉะนั้นจะกรองเอาน้ำตาลแล้วก็กรองเอาไขมันออกไปนะคะ double แปลว่า 2 นะคะ อณูใหญ่พวกไขมันต่างๆเนี่ยก็จะคือออกไปนะคะ อณูเล็กนะคะ ก็จะร่วงลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ ดังนั้นคือตัวเนี้ยก็จะปลอดภัยนะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการ ion change นะคะ ซึ่งตรงนั้นมันจะทำให้อนุภาคของโปรตีนเนี่ยเสียคุณภาพไปนะคะ ที่สำคัญก็คือตัวโปรตีนเนี่ยเราได้ถั่วเหลืองชั้นดีจากประเทศอิสราเอลนะคะ แล้วก็คอลลาเจนเนี่ยเป็นคอลลาเจนจาก เกล็ดปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ซึ่งมาจากประเทศเกาหลี อนุภาคเล็กดูดซึมง่ายเพียง 500 ดาตันเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นนมที่ เป็นเวย์นะคะ เวย์ตัวนี้เป็น whey concentrate แต่ว่าพอโดน double filter ไปแล้วเนี่ย ก็แทบจะเป็น whey isolate แล้วไขมันเรียกว่าจะเคลมว่า 0% แทบอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ แคลอรี่ต่ำมาก ซองละแค่ 60 แคลอรี่ 2 ซองก็แค่ 120 แคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ เพื่อนสนใจทักทายไต่ถามมาได้นะคะ ตัวนี้กินเสร็จแล้วนะคะ มีงานวิจัยว่าถ้ากินต่อเนื่องกันนะคะ คอลลาเจนต่อเนื่องกันนะคะ 500 มิลลิกรัมนะ ยาวนานถึงประมาณ 120 วันจะทำให้หน้าฟูเด็กนะคะ แต่อันเนี้ย2ซองเนี่ยเกินแล้วนะคะ เพราะว่าซองละ 300 มิลลิกรัม 2 ซองก็ 600 มิลลิกรัมแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ